กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRT Channel ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ บอมครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เดินทางจากสถานี บขส. ขนส่งหมอชิตนะครับ ไปสู่ยังสนามบินสุวรรณภูมิด้วยงบง่ายๆ ด้วยการเสียเงินแค่ไม่กี่บาท ไม่กี่ร้อย เราก็ไปกันได้นะครับ กับสนามบินสุวรรณภูมิ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกที่เราจะไปยังสถานีรถไฟสวนจตุจักรได้ เราต้องออกจากฝูงชนที่มารอต้อนรับเราอย่างมากมาย จะมีคุณแท็กซี่ คุณรถตู้ รถวินมอไซค์ต่างๆ นานาครับ ที่จะมาชักจูงเรา ไปไหมพี่ ไปไหมพี่ โอ้โห เราจะผ่านจุดนั้นมาง่ายๆ เราก็หุบปากไว้ครับ ไม่ต้องพูดอะไรกับใครทั้งนั้น พูดเป็น ถ้ามีคนมาถามว่า พี่มีรถไปยังครับ คุณให้ตอบไปเลยว่า มีคนมารับแล้ว ถ้าเขาถามว่ารถอะไร คุณตอบไปเลยครับ รถยนต์ครับ ถ้าคุณไม่รู้จักทางไป คุณก็ให้เดินหนีไปเลยครับ ไม่งั้นคุณก็เสียเงินไม่ต่ำกว่า 200-300 แน่นอน จริงครับ จริง ใครที่ไป บขส. หมอชิตบ่อยๆ ก็จะรู้ครับ ว่าจะมีคนมาคอยต้อนรับเราอยู่เสมอ เหมือนกับเราเป็นดาราดังอย่างไงอย่างนั้นเลยครับ คุณจะได้รับความรู้สึกแบบนั้นเลย แต่มันไม่ใช่ครับ มันเป็นการรีดไถเงิน พูดการรีดไถก็ไม่ถูกนะครับ เขาก็ทำงานของเขาแหละ แต่เราก็ไม่มีประสงค์ที่จะไปนะครับ แต่อย่าไปใจอ่อนนะครับ คนไทยเป็นคนใจอ่อนครับ บอกว่ามานี่มานี่ พี่จะไปส่ง เราก็ตามไปครับ สรุปเสียเงินมากกว่าเดิมครับ ที่มาของคลิปวันนี้คือการเดินทางล้วนๆ ครับ เดินทางด้วยงบประหยัดมากๆ โดยใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงครับ ไม่ถึง 3 ชั่วโมง เพราะตอนนั้นผมออกจากสถานี บขส. หมอชิตประมาณตี 4 15 หรือ 20 นาทีนี่แหละ แล้วเราก็ไปขึ้นวิน จากขึ้นวินแล้วเรา ก่อนอื่นเราเดินทางขึ้นสะพานลอยนะครับ มันจะมีวินอยู่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือรอหน้าสถานี บขส. ขนส่งเลย คือกลุ่มนี้คิดไว้เลยแพงมากครับ ถึงเขาจะบอกว่า 20 ก็พอ 20 ก็ตามครับ แพงเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปส่งไหนด้วย เพราะเราไม่รู้เส้นทางไง ประเด็นคือเราไม่รู้เส้นทาง แล้วต่อมา เราก็เดินครับ เดินข้ามสะพานครับ เดินขึ้นสะพานลอยไปครับ ไปเจอหนึ่งวินครับ เจอพอดีหนึ่งวิน ถ้าไม่เจอหนึ่งวินนี่ผมเดิน ไป BTS เลยนะครับ BTS สวนจตุจักร ผมสามารถเดินไปได้นะ อย่าดูถูกกันนะครับ นี่ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมเสียเงินไป 60 บาทครับ แล้วก็ไปซื้อตั๋ว ลงจากวินแล้วก็เดินขึ้นสะพานลอยอีกครั้งครับ เพื่อขึ้นสถานี BTS ต่อจากสถานี BTS แล้วเราก็ซื้อตั๋วซื้อบัตรนั่นแหละ ไปประมาณ 37 บาท แล้วเราก็เดินขึ้นไปข้างบนอีก มันจะมีอีกชั้นหนึ่งครับ นั่นก็คือชั้นชานชาลา รอรถไฟฟ้า แล้วก็ขึ้นไป ตอนนั้นผมเลือกเป็นสถานีพญาไทนะครับ มันเลย 37 บาท ถ้าใครเลือกใกล้กว่านี้มันก็จะถูกกว่านี้นะครับ หรือเลือกไกลกว่านี้มันก็จะแพงกว่านี้ ก็ตามนี้ จากนั้นแล้วก็ พอถึงสถานีพญาไทแล้วผมก็ลงมาครับ หยอดเหรียญ เพื่อผ่านที่กั้นนะครับ ไปครับ เพื่อผ่านที่กั้นไป แล้วก็ เดินไปครับ ก่อนทีแรกผมยังไม่ถาม ยามนะครับ ผมยังไม่ถามยามอยู่แถวนั้น ผมไปดูป้าย มันไม่มีสถาแอร์พอร์ตเรลลิงก์ ที่ไป สนามบินสุวรรณภูมิ นั่นแหละ คือประเด็นเลย ผมเลยต้องไปถามยามนะครับ ถามยามเขาเลย ไปทางนั้นเลยน้อง ทางนั้นเลยเหรอครับ ใช่ แล้วผมก็เดินไป ผมก็ปิดกล้องนะตอนนั้น แล้วผมก็ไปถามยามอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงครับ ไปถามยามอีกคนนึงที่เป็นผู้หญิงครับ ผมไปถามว่า สนามบินสุวรรณภูมิไปทางไหนครับ เขาเลยบอกขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยน้อง ผมก็เลยว่าโอเคครับ โอเค ผมขึ้นไปแล้วก็ มันจะมีตู้หยอดเหรียญนะครับ ที่เป็นตู้หยอดเหรียญใส่แบงค์ได้ นั่นแหละ คือประเด็นของเงิน เหรียญ 10 เหรียญบาท เอ้ย เหรียญ 10 นะครับ ก็ขึ้นไปครับ แล้วก็หยอด ก่อนที่จะหยอดแบงค์นะครับ เราต้องไปเรียกสถานีก่อน โดยเรียกสถานีสุวรรณภูมิ เรียกสถานีแล้วก็หยอดแบงค์เข้าไปครับ 100 บาท ก็จะทอนมา 55 บาท แล้วเราก็ได้เหรียญกลมๆ ดำๆ มาหนึ่งอันนะครับ เราก็ทำเหมือนกับบัตรเลยครับ บัตรนี้คือแตะเข้า หยอดคือออกใช่ไหมครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ เราก็ใช้เหรียญแตะ ก่อนที่ผมจะข้ามไปนะครับ ผมก็ถามยามอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อย้ำความมั่นใจของเรา ว่าสนามบินสุวรรณภูมิขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ พี่เขาก็ตอบว่า ใช่ค่ะ ถ้าผมก็ขึ้นไป แล้วผมก็รออีก 7 นาทีนะครับ เพราะรถไฟมันมาอีก 7 นาที นั่นแหละ แล้วผมก็นั่งยาวเลยนะครับ คือตอนนั้นคนขึ้นเยอะมาก ผมเด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งครับ เข้ากรุง ไม่รู้จะนั่งยังไงครับ อยากถ่ายดูวิวข้างนอกก็อยากถ่ายครับ แต่ไฟข้างในมันจ้า คือมันจ้า มันจ้า คือมันสว่างอะครับ ก็คือมันสว่างเกินนะครับ มันถ่ายปุ๊บ มันก็เห็นข้างนอกอยู่ลางๆ แต่มันก็เห็นข้างในมากกว่า ผมก็เลยเอาตัวไปบัง แล้วก็ถ่ายวิวเมืองตอนค่ำคืน ตอนจะเช้า ตอนประมาณ 6 โมง ตี 5 6 โมงนี่ เดี๋ยวมีคลิปให้ดู เฮ้ย มีคลิปตลอดแหละครับ แต่มีบางช่วง บางช่วงก็ไม่มีนะ เดี๋ยวจะปิดเสียงคลิปนั้น ก็คลิปนี้ใส่เรื่อยๆ แล้วก็ถ่ายมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็มาเลยครับ ตรงยาวมาเลย แล้วก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วเราก็ลงครับ ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอก มันจะมีคลิปออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ ที่ผมขึ้นบันไดเลื่อน ทางเลื่อนนั่นแหละ ไม่ใช่บันได มันเป็นทางเลื่อน เราต้องหยอดเหรียญก่อนนะครับ หยอดเหรียญก่อน ถ้าไม่หยอดเหรียญนี่ออกมาไม่ได้นะ คือคนเยอะมากครับ แต่ก็ออกมาได้ครับ แล้วผมก็ขึ้นบันไดเลื่อน ทางเลื่อนครับ ขึ้นทางเลื่อน เพื่อไป ตอนนั้นผมอยู่ชั้น B ผมต้องขึ้นไปชั้น 1 นะครับ แล้วก็ไปขึ้นบันไดขึ้นไปชั้น 1 แล้วเราก็เจอกับทางออก พอเจอกับทางออกแล้วผมก็จะปิดคลิปแล้วก็สรุปตามนั้นเลยครับ คลิป
เป็นว่าการเดินทางเช่นนี้ก็ใช้เวลาเดินทางตั้งแต่ตี 4 ตี 5 มาถึงนี่ก็ 6 โมง ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ กับเสียเงินไปค่าวิน 60 บาท ค่ารถไฟสองเที่ยว เที่ยวแรก 37 เที่ยวสอง 45 บาท ถือว่าคุ้มกว่าแท็กซี่นะ คิดดู ค่าแท็กซี่มานี่ก็ประมาณสัก 200 ได้มั้งนะ งั้นก็คราวหน้าไว้ดูแท็กซี่กันว่าจะตกเท่าไหร่ งั้นสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอลากันไปก่อน กับสนามบินสุวรรณภูมิ บ๊ายบาย
ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ โอ้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TRT ด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่กับคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย